อย่าลืมกดไลค์ใน Facebook ที่เพจ VRSO yer โดยพิมพ์ V R S O วรรค Y E R หรือกด Subscribe Channel ใน YouTube โดยพิมพ์ V R S O วรรค Y E R เช่นกันครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ We Are Soldier รายการที่พิธีกรดูดี
We are Sawyer
ถ้าพิธีกรดูไม่ดีไม่ใช่ We Are Soldier วันนี้ครับเราก็ยังคงอยู่กับพี่เอกนักเรียนเตรียมทหารอดิศักดิ์ปรุงคำน้อยครับ
ที่ก็ดูไม่ดีไม่ใช่ We are Sawyer ครับผมครับ
ครับ
สวัสดีครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กันมาถึง episode เก้าแล้วนะครับ
เก้าเลยเหรอครับน้องวลินโอ้
ครับเมื่อ episode แปดที่แล้วเราได้ถ่ายทอดการแข่งขันกีฬาจับดาวไปนะครับ
เด็ก
คือเป็นการแข่งขันภายในโรงเรียนเตรียมทหารของเรา
อ่า ใช่ใช่ครับใช่
แต่ใน episode เก้านี้ครับเราจะไปแข่งขันกีฬากันณโรงเรียนเตรียมอุดมครับ
โอ้โห
โอ้ บุกไปถึงเตรียมอุดมเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปพบกับพิธีกรภาคสนามของเราซึ่งตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมเรียบร้อยแล้วครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมวลินทร์ รจนบุรานนท์รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนาม วันนี้วันศุกร์ สิบสาม ของเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีการจัดการแข่งขันกีฬาประเพณีเตรียมทหารเตรียมอุดมครั้งที่ สามสิบ โดยเตรียมอุดมเป็นเจ้าภาพนะครับ พิธีเปิดจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
เราได้ว่าจะเชิญชวนนะคะ เราค่ะ และผู้ฝันว่าวันหนึ่งจะได้รับเกียรติให้เป็น กาลครั้งหนึ่งณแผ่นดินไทย ปัญหา
จากนั้นการแข่งขันมีต่อเนื่องมาทุกปี จนถึงปีพศ ที่โรงเรียนเตรียมทหาร
เคารพกฎกติกา
ปัจจุบัน โดยมีการงดเว้น
ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด
ชื่ออะไรครับ
ไตเติ้ลครับ
เมื่อสักครู่นี้เห็นมีเด็กเตรียมอุดมเนี่ยมาขอถ่ายรูปกันมากมายเลยครับ
ตื่นเต้นมากมากีฬาเตรียมทหารเตรียมอุดมครั้งที่สามสิบมาครั้งแรกครับ ยอดตื่นเต้น
บรรยากาศของการแข่งขันกีฬาประเพณีเตรียมทหารเตรียมอุดมในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
น่าประทับใจมากสองโรงเรียนมาช่วยกันรวมตัวกันอบอุ่นครับ
เราจะได้อะไรจากการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ครับ
ตาม pattern เลยได้ความสามัคคีครับ
พี่พี่เรารู้ไหมว่าโรงเรียนเตรียมอุดมไปทางไหน
ก็ว่าอย่างนั้นแหละออกจากบ้านนามาผมก็หลับอย่างเดียวเลย
แล้วพันนั่นแล้วบอกเลยว่าอย่ารับอย่ารับนี่จนได้นะ
นั่นนั่น
ลองนั่นนั่น
ลองดู
ลองไปถามพี่สาวคนสวยคนนั้นแหละ
เออขอโทษนะครับน้องสาว เอาไปทางนั้นแหละค่ะ คือพวกพี่น่ะเพิ่งมาจากบ้านนาที่อยู่บ้านนอกแล้วก็เลยอยากรู้ว่าโรงเรียนเตรียมอุดมไปทางไหน
ที่นี้แหละค่ะโรงเรียนเตรียมอุดม
โอ้แม่เจ้า
ว่าว่าว่าแต่ พวกพี่มาทำอะไรกันนะคะ
อ๋อคือพี่เนี่ยจะมาแข่งขันกีฬาประเพณีเตรียมทหารเตรียมอุดมครั้งที่สามสิบแล้วอ่ะ
อุ้ยเร็ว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  ว่าแต่ว่าเพื่อนพี่เขามากันตั้งแต่เช้าแล้วทำไมพี่ถึงเพิ่งมาล่ะคะ
คือคือน้องเขาน่ากลัวว่ะมึง อ๋ออ๋อผิดคลิปผิดสคริปต์ผิดสคริปต์เอ่อคือคือพี่กลัวโลกร้อนนะครับพี่เลยปั่นจักรยานมาจากนครนายกนู่นน่ะ
โอ้โห
พ่อเอ้ย
รักโลกจังเลยยังกับน้องเนยอะค่ะ
อืม
อุ๊ยอุ๊ยว่าแต่พวกพี่นี่มากันกี่คนนะคะน้องนับเลขไม่เป็น
นับตลอดนับ
สองสามสี่
คือพวกพี่มากันอ่ะ
โอ้โห หล่อแท้เรา
โอ้ย โอ้ย
สี่คนสี่คนสี่คนอายมาสี่คน
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
สี่คนสี่คนอายมาสี่คนแม่น้ำละสนใจอายแน่ให้น้องไปบอกอีแม่บอกพ่อน้ำแน่
โอ้โหแม่เจ้าเขาจัดเต็มจริง
อายมาสี่คน
โอ้ยพวกพี่มากัน
โอ้
สี่คน
โอ้ใช่ครับ
ว่าแต่ว่าพี่คะอยู่โรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยชีวิตพี่มันเป็นยังไงเหรอคะ
คือเรื่องราวชีวิตของพี่น่ะมีอยู่ว่า
ต้องจากบ้านนาถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหารหนุ่มทบสองลูกอีสานมาประจำการ ชายแดนทะเล บ้านเมืองขัดแย้ง
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่
ชาวนาระแวงหายวาเวชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเลแขวนบนเส้นได้ปลายกระบอกปืน
ชีวิตของพี่ แขวนอยู่บนเส้นด้ายขนาดนี้แล้ว สาวที่ไหนจะมารักพี่ได้ล่ะคะ ถ้าพี่แข่งจบแล้ว พี่ก็ต้องกลับเลยใช่ไหมอะ
กลับเลยเถอะมึงน่ากลัวว่ะ
พูดอย่างนี้ได้ยังไง
ให้ตายเถอะ คือพี่ก็ต้องกลับเลยแหละกลับไปทำหน้าที่ของพี่หน้าที่ที่พี่ต้องทำเพื่อประเทศชาติคงไม่มีสาวที่ไหนมาสนใจพี่หรอก
สุดอะ เอาไม่นะ พี่เป็นรอยหยอก
คือพี่ป่วย
พี่เป็นโรคอะไร
คือพี่เป็นโรค
โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป
เพลงอ่ะ
จังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
อ๋อแต่ว่า พี่เริ่มไม่อยากกลับแล้วล่ะ
เอ๊ะ ทำไมล่ะคะพี่
เพราะว่าตั้งแต่
ตั้งแต่อะไร
ตั้งแต่เจอเธอนั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงแสนนาน
โอ้โหจุกจริงครับจุกจริงไม่ได้ใช้เซนเซอร์นะไม่ได้ใช้เซนเซอร์
รักของเราจะคงแสนนาน
โอ้โห
สุดๆไปเลยอะค่ะ
อร่อยสุดท้ายก็ได้เพื่อนละลาม
นี่ก็คือทีมนักแสดงในละครเวทีเรื่อง
บ้านนา The Musical
บ้านนา The Musical ครับเดี๋ยวจะขอถามชื่อนักแสดงก่อนเลยครับชื่ออะไรครับ
เมี่ยงคำค่ะขมิ้นค่ะ
เกมครับ
สายฟ้าค่ะ
มาครับ
เอิร์ธครับ
คิมินครับเริ่มครับ
คุณมีความรู้สึกยังไงครับ เกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาเตรียมทหารเตรียมอุดมครั้งที่ สามสิบ ในวันนี้ครับ
รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นและสนุกสนานกรุบกรูฮูฮูยี่ยี่มากๆเลยนะคะมีความสุขตื่นเต้นละลามากๆเลยค่ะ
แปลว่าอะไรครับ
มันแปลว่าดีอะค่ะ มันดี
อ๋อมันดีครับ
ความสุขค่ะตตทก็ก็ดีค่ะ
ดีดีอีกแล้วครับ
สำหรับงานประเพณีกีฬาเตรียมอุดมเตรียมทหารก็เป็นโอกาสดีที่ทำให้ผู้ชายของเตรียมทหารได้กระปี้กระเป๋าและผู้หญิงเตรียมทหารของเตรียมอุดมได้ดีดากันบ้างนะครับ
กับกระปี้กระเป๋านี่ก็คือ
ได้มาเจอผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงของเตรียมอุดมก็ได้มาเจอหนุ่มเตรียมทหารครับเป็นการดีดา
ก็รู้สึกว่าวันนี้หนูสวยมาก แล้วก็ไม่มีใครมาแลกสักทีจากดาว ก็แสดงไปเมื่อกี้ก็มีแต่คนขอถ่ายรูปแต่ไม่มีใครแลกจากดาวค่ะ เอาไม่ใช่
คือก็คงไม่ใช่เรื่อง
มันไม่เกี่ยว
ล้อเล่นครับล้อเล่นครับ
หนูดังนะพี่อย่าทำแบบนี้เอ้ายังไม่ยังไม่หมดค่ะไม่หมด
ยังยังไม่หมดต่อต่อได้เลย
ไม่ก็รู้สึกว่าแบบว่าก็รู้สึกดีแล้วก็ได้มาเจอเพื่อนๆใหม่ๆอะไรอย่างนี้ ก็คือไม่รู้ว่าการแสดงมันจะออกมาดีไหมเพราะว่าไม่เคยสนใจแบบว่าจุดหมายปลายทางขอแค่ความสุขระหว่างทางที่ได้ก้าวเดินไป
คือ
แค่นี้ก็สวยแล้วอ่ะ
คือน้องพูดเยอะแหละพี่ก็ตัดออกหมด
เตรียมทหารเตรียมอุดมครั้งนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกครับที่ได้มาเตรียมอุดมนะครับครับก็ดีใจมากครับแล้วก็โรงเรียนนี้ เด็กๆน่ารักดีนะครับครับ
นี่นะคะ
ใช่
น่ารักไหม
นี่คนนี้คนนี้
นี่คือหนึ่งในหนึ่งในคนที่
เตรียมอุดมรู้จักทั้งรุ่นเลยเดี๋ยวพี่ขอ
ไม่ได้แรงมาก
เตรียมอุดมอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
เตรียมอุดมเนี่ยค่ะเตรียมอุดมสามคนใช่ไหมคะเตรียมอุดมก็ตอนนี้ก็อายอยู่อ๋อ ที่นี่แหละค่ะเตรียมอุดม
โอ้โหเข้าหน้าเลยครับ แรงจริงครับ
ครับสัมภาษณ์ต่อดีกว่า
ครับ ก็ ก็เป็นการให้ทั้งสองเนี่ยได้เชื่อมความสัมพันธ์นะครับ เป็นการฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงเนี่ยได้แลกก็เที่ยวได้
ใช่ใช่
อะไรนะชายกับชายแยกกันได้ เพื่อนกันมันดีครับ
ทางเราเนี่ยมีความกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะมาโรงเรียนนี้มากเลยครับ
อะไร
ดูได้จาก
อะไรคือ
เพื่อน
กระเฮี้ยนกระหือรือ
คำนิยาม
คำนิยามคือความแบบ
อยากมา
อยากมามาก
รู้สึกดีนะ
รู้สึกดี
ที่นี่นะครับผม
ฝึกซ้อมมาเป็นมาหลายเดือนครับ แล้วเราฝึกในช่วงเวลาว่างเวลากลางคืนประมาณมาซ้อมครับในระหว่างเพื่อนเราสอนครับ
ยากมากครับต้องรับการฝึกฝนเป็นอย่างดีครับ พี่ไม่ต้องการหนึ่งกระบอกครับ แต่พี่ต้องขอสองครับ
ขอเพลงสองกัน ขอเสียงกรี๊ดด้วยค่ะ
ครับครับคุณร่วมกันที่ครับ
ค่ะเตรียมอุดมก็ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับอยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้ทุกวันเลยครับ เรามาดูที่คอนเสิร์ตให้กับวงโยธวาทิตหน่อยครับ โอ้โห โยนซะ
โอ้โห สุดยอดนะครับ
เรียกว่าโชว์นี้มี conductor อยู่ด้านหน้าด้วยนะคะพี่
ใช่ครับน้ำหนักปืนโอ้โหกับขวดแฟนได้ดิ โอ้โห ดูท่าแต่ละท่านะแม่เอ้ย คิดได้ยังไงเนี่ย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นักเรียนเตรียมอุดมกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับการแข่งขันกีฬาประเพณีเตรียมทหารเตรียมอุดม
สนุกดีค่ะ แล้วก็ประทับใจมากก็อยากให้อ่อนให้เราบ้างค่ะ
หลังจากพิธีเปิดในช่วงบ่ายนะครับ ก็จะเป็นการแข่งขันกีฬาค่ะ ระหว่างนักเรียนเตรียมทหารกับนักเรียนของโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาประเพณีเตรียมทหารเตรียมอุดมในครั้งนี้ครับ
ร้อนค่ะ ร้อนมาก เจ๋งอ่ะ
น้องรู้ไหมครับว่าโรงเรียนเตรียมทหารของเราเนี่ยมีทั้งหมดสี่เหล่าทัพรวมกันอยู่ได้แก่ทหารบกทหารเรือทหารอากาศและตำรวจอยากทราบว่าน้องเนี่ยชอบเราไหนบ้างที่สุด ทำไมครับ
ดูบึกดี ทหารอากาศ มันเท่มาก
มีความรู้สึกเออความรู้สึกยังไงกับการแข่งขันกีฬาประเพณีเตรียมทหารเตรียมอุดม
เยี่ยมรู้สึกว่ากีฬาแพ้ตลอดเลย อ๋อใช่ไหม ไม่เคยชนะเลย
แพ้ชนะเลยเหรอ
พิธีกรพิธีกรหล่อเลยอ่ะ
ไปกันได้
นี่ก็สวยค่ะ
บุกเรืออากาศตำรวจอยากทราบว่าพวกน้องเนี่ยชอบเราไหนมากที่สุด
ชอบอากาศมันแปลกดีชอบทหารบกชอบเป็นทหารบกค่ะ ชอบหลายอย่างได้ปะ
ได้ คือจะบอกว่าชอบหมด
ชอบชอบตำรวจอวกาศ
ตำรวจอวกาศ
โอ้ยเราผมเลย
ชอบอากาศเพราะว่าเรารักคุณฟ้า
การบินไทย และตอนนี้ผมอยู่กับทีมของพิธีกรบรรยายสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพิธีเปิดในช่วงเช้า หรือว่าการแสดงในช่วงเย็นนะครับ สวัสดีครับ
แชมป์เมจิครับ
ก็เนื่องจากคุณคณินเนี่ยครับเป็นพิธีกรมาตั้งแต่ช่วงบ่ายก็ทำให้เสียงอาจจะ
ไม่มีไม่ใช่ไม่เหลือ
น้องมีความรู้สึกยังไงบ้างครับเกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาประเพณีเตรียมทหารเตรียมอุดมในครั้งนี้ครับ
จริงๆสนุกดีนะคะเหมือนแบบได้เจออะไรแปลกๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าชายที่จัดโรงเรียนเตรียมทหารกับผู้ชายที่นี่ก็คนละออกแนวคนละแนว
ไกลกันมาก ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานนี้ค่ะรู้สึกสนุกดีค่ะแปลกๆแหวกแนวค่ะแล้วก็อีกอย่างเจอผู้ชายที่แมนๆเต็มร้อยก็เยอะดี ที่เตรียม
ที่เตรียมตอนนี้ก็
เปอร์เซ็นต์ลดน้อยลงเรื่อยๆบางอารมณ์เหมือนไม่ได้อยู่สหพี่
ไม่หญิงล้วนไม่มีใครมีผู้ชายเต็มร้อยก็มีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีเพศทางเลือกมากขึ้น
ผมคิดว่า อ่าเอออ่าก็
จะอ่าทำไมครับ
น้องๆน่ารักกันทุกคนครับน้องๆมีความคิดสร้างสรรค์นะครับก็เหมาะสมกับน้องแบบเป็นเด็กเรียนเก่งด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย
มันจะหล่อเวอร์ไปแล้วครับ
ใช่ครับก็ถ้าผมลงสมัครสมัยหน้าเนี่ยขอให้เลือกผมด้วยแล้วกันครับ
เสียงนี่ไม่เหลือแล้วครับบกเรืออากาศตำรวจ น้องชอบเราไหนมากที่สุดและเพราะอะไรครับ
ชอบทหารอากาศชอบเครื่องแบบผู้ชายแบบนี้แอบดูแบบมีมีออร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับปรางนะคะชอบทหารบกค่ะ
ไม่มีตำรวจเลย
ประชาชนนะคะแบบเห็นบ่อยที่ฐานทัพที่ดูยิ่งใหญ่แล้วก็ชุดพรางก็เท่ค่ะพรางมาทีก็ไม่เคยมองเห็น
พางเป็นบางคนหรือเปล่าอย่างคนเนี้ยเขาพางตลอดเวลาอยู่แล้ว
อันนี้พรางเป็นมืออาชีพค่ะ
ขอถามเพิ่มเติมนะครับภาพลักษณ์ของตำรวจเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
เราอย่าเราอย่าเหมารวมเลยไหมเพราะว่าคือสังคมมันก็จะมีคนหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยตำรวจที่ดีก็มีก็คนที่ดีเนี่ยเราก็ชื่นชมเพราะว่าด้วยความที่อาจจะเป็นสถานการณ์ช่วงนี้มันเอื้อให้เขาเสนอข่าวแต่ตำรวจที่แบบออกแนวอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับหนูนะตำรวจคือเขาไม่ได้แย่อะแต่สงสารนะใช่คนทำไมข่าวทำอย่างนั้นคือรู้สึกว่าทำไมทหารนะดูเป็นฮีโร่
เสนอภาพลักษณ์ตำรวจให้
แต่ตำรวจมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแบบพี่มันก็ไม่ใช่ว่าดราม่าไปไหมคนคิดแบบโอ้ยคอนเทนต์นี่ไม่ไหวทำไม่ได้
อันนี้อินมากเลยอ่ะอันนี้ inner แรง
คนไทยด้วยกันเนี่ย
ดูครับดูหน้านี่มีกำลังใจขึ้นมา
หายป่วยเลยค่ะ
ผู้จัดงานทุกท่านนะครับ
หลังจากที่การแข่งขันกีฬาทั้งหมดเสร็จสิ้นลงในช่วงกลางคืนก็จะมีงานเลี้ยงระหว่างนักเรียนเตรียมทหารและนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับและก็จะมีการแสดงร่วมกันระหว่างของสองโรงเรียนด้วยครับเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับ นี่คือแขกรับเชิญพิเศษของเราเลยก็ว่าอะไรครับนี่คือหัวหน้านักเรียนเตรียมทหารครับนักเรียนเตรียมทหาร
ต้นขาวลุนาครับ
และนี่คือประธานนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมครับ
ค่ะนางสาวกรกนกศิลาวานิชยกุลค่ะไตเติ้ลค่ะ
พวกคุณมีความรู้สึกยังไงบ้างครับเกี่ยวกับการแข่งขันกีฬาประเพณีเตรียมทหารเตรียมอุดมในครั้งนี้ครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างทหารค่ะกับพลเรือนว่าแบบทำให้มีความสัมพันธ์กันว่าเราก็สามารถเข้ากันได้ถึงว่าถึงแม้ว่าเราจะใช้ชีวิตกันคนละรูปแบบค่ะ
ผมคิดว่านะครับกีฬาเตรียมทหารเตรียมอุดมเนี่ยเป็นกีฬาที่เกิดจากสองโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนผู้นำทางด้านทหารและทางด้านพลเรือนนะครับถึงแม้ว่าผลกีฬาจะแพ้ชนะเท่าไหร่ไม่สำคัญนะสำคัญก็คือความสามัคคีที่มีต่อกัน
บกเรืออากาศตำรวจคุณชอบเราไหนมากที่สุดครับ
บกละกันค่ะเพราะว่าเห็นได้ทั่วไปแล้วก็แบบรู้สึกคุ้นเคยมากกว่า
วันนี้มาแสดงอะไรครับ
ดนตรี contemporary เป็นดนตรีไทยกับดนตรีสากล
ดนตรี temporary
Contemporary
contemporary นะครับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาประเพณีเตรียมทหารเตรียมอุดมในครั้งนี้ครับ
เป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสองโรงเรียนสนุกดีครับชอบการแสดงทั้งสองโรงเรียน
ดีใจครับตื่นเต้น
ภาคภูมิใจมากที่มาเยือนสถาบันแห่งนี้ดีใจที่มีโอกาสได้มาโรงเรียน
และในช่วงเย็นนะครับก็จะเป็นการกินเลี้ยงกันระหว่างนักเรียนเตรียมทหารและนักเรียนของโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับการแข่งขันกีฬาประเพณีเตรียมทหารเตรียมอุดมครั้งที่สามสิบนี้ไม่ว่าจะประสบปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชุมนุมของผู้ที่มีความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างนะครับก็มีข่าวลือกันมามากมายครับว่าอาจจะมีการเลื่อนหรืออาจจะมีการยกเลิกแต่วันนี้ไม่มีการเลื่อนแต่อย่างใดนะครับ ในช่วงตอนกลางวันนั้นถ้าสังเกตดีจะเห็นเครื่องบินบินวนไปวนมาอยู่แถวนี้สองคนนี้เป็นผู้ควบคุมเครื่องบินนะครับก็ต้องขอขอบคุณภาพจากสองคนนี้นะครับชื่ออะไรครับ
ผมนักเรียนเตรียมทหารรัฐพลวัฒนพิมลครับนิวครับ
นักเรียนเตรียมทหารชาวเรียนบุญเรืองครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับเกี่ยวกับ การแข่งขันกีฬา
ว่าน่าจะมีอย่างนี้ไปทุกๆปีนะเพราะว่าเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเตรียมทหารและเตรียมอุดมนะครับซึ่งทั้งสองเรียนก็เเหมือนเป็นโรงเรียนชั้นนำของประเทศนะ
ผลแพ้ชนะไม่สำคัญนะสำคัญที่ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างสองโรงเรียน แล้วก็เด็กเตรียมอุดมน่ารักมาก
และนี่ครับเป็นกิจกรรมของวงดนตรีสากลครับที่ออกมาเล่นเพื่อเป็นการผ่อนคลายให้กับทั้งนักเรียนเตรียมทหารและนักเรียนเตรียมอุดมซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของกิจกรรมกีฬาโรงเรียนดีเตรียมทหารเตรียมอุดมครั้งที่สามสิบนะครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ ก็ต้องขอขอบคุณพิธีกรภาคสนามของเราเป็นอย่างมากนะครับโอ้โห <laughs> ก่อนจากกันเช่นเคยครับเราก็ฝากพุทธสุภาษิตประจำโรงเรียนซึ่งจะเป็นโรงเรียนอื่นไม่ได้เลยนอกจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ
ใช่ นิมิตตังสาธุลูปานังกตัญญูกตเวทิตา
ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีสำหรับวันนี้ episode เก้าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ก็ ครับเดี๋ยวเจอกัน episode หน้าแล้วกันนะครับ
หลังเอ่อน่าจะช่วงปีใหม่ <laughs> ถ้าว่างก็เดี๋ยวทำนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จะฮิตเหรอ จะฮิตเหรอ เหนือความจำเจ เพียงคือโอเค จะฮิตเหรอ จะฮิตเหรอ